ลายได้เลยครับ จะมีเป็นไซส์เล็กครับผมไซส์เป็นไซส์กลางครับแล้วก็เป็นครับผมลองเลือกสีกันได้เลย ตัวนี้จัดการครับแก้วครับ แต่ถ้าแบบถ้าแบบเล็กๆก็จะ
จะบอกอัน บอก โน่นเอา
สวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวมี
อย่าหันเป็นเหลี่ยมเพชรนี่นะแล้วตัวเนี้ยตัวที่อยู่ใกล้เหลี่ยมเพชรด้านขวามือ
มันต่อลงนี่นะ
เจ้าเจ้า
ก็เอา
เออเออเออเอาเอานี่ นี่นะฮะอ่ะเนาะ ไล่นี่ เอออันนี้ลูกหันมุมนี่แล้วมั้ง ลูกหันมุมมุม
ท่านจะได้กล่าวต้อนรับในช่วงเวลานี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ
ท่าน สิทธิลงค์เร่งเงียบนะครับผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่หนึ่งนะครับก็ท่านแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายนะครับ ท่านผู้บริหารคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ผมมากล่าวต้อนรับนะครับไม่ได้พร้อมจะให้ขึ้นสัมมนาด้วยไหมนะครับไผ่ด้วยโมเดลเศรษฐกิจนะครับเราเรียกว่า Bio Circular and Green นะครับ บี ซี จี นะครับท่านคงทราบอยู่นะครับ อันนี้ก็อยู่ในภายใต้โครงการยกระดับเศรษฐกิจสร้างสรรค์ล้านนาสู่ระเบียงเศรษฐกิจภาคพิเศษภาคเหนือซึ่งเราเรียกกันว่า Creative LANNA Forward นะครับดีนะครับที่ท่าน เกียรติร่วมงานกับเรานะครับ ผม อยู่ หลักๆอยู่ ห้าหก ด้านนะครับหนึ่งในนั้นคือยุทธศาสตร์ที่เราเรียกว่าล้านนาสร้างสรรค์ผมว่าเป็นวิถีชีวิตนะในวิถีชีวิตก็จะมีอัตลักษณ์ใจสีทั้งหลายที่กลั่นออกมาเราทำกันมาเป็นผมว่าเจ็ดร้อยยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ยมันกลั่นออกมากลายเป็นภูมิปัญญาในปัจจุบันนะครับ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็มีมีความคิดทำอย่างไรให้คนปัจจุบันเพราะฉะนั้นความคำว่าสร้างสรรค์ก็เลย เกิดนำมาผนวกกับคำว่าล้านนาเกิดเป็นล้านนาสร้างสรรค์ เรียกว่า ภาษาอังกฤษเรียกคอยนะครับประดิษฐ์คำนี้มาตั้งแต่ แผน สิบสอง นะครับ แผน สิบสอง ก็คือ สี่ ปีที่แล้วละ ครับ เราสามารถที่จะ นำภูมิปัญญา ฐาน ภูมิปัญญาเดิมนะครับ ทุนวัฒนธรรม เราเรียกว่า Bamboo Center เนี่ยครับ มีความเชี่ยวชาญอยู่พอสมควรนะครับ ได้ทำอะไรร่วมกันแล้วเนี่ยเราสามารถจะผลิตงานออกมาได้ แล้วมันจะต่อยอดไปได้อีกเยอะมากนะครับ เป็นร้อยร้อยปี ผมว่ามันก็จะมีกับคณะสถาปัตย์ว่า เอ๊ะงานตัดก็ต่างเวลา ด้วยงานออกแบบงานสร้างสรรค์งานดีไซน์ ผมคิดว่านั้นจะเป็นประโยชน์กับเราอย่างยิ่งนะครับ ในเชียงใหม่มีผู้รู้เยอะครับนะฮะทั้งด้านของไม้ไผ่ในเชิงของ จะเรียกว่าอะไรดีครับ scientific physical นะครับ ในเรื่องของดีไซน์นะครับ ถ้าเราจับองค์คาองค์คาพยพเหล่านี้มาต่อกันเนี่ย ผมคิดว่าจะต่อยอดได้ดีนะครับ
คือว่าถ้าเรายังทำงานไม้ไผ่อยู่ในลักษณะแบบเดิมนะครับ ก็วิถีชีวิตอาจจะยังไม่ตอบโจทย์ตรงนั้นนะครับ ซึ่งเราก็เลยคิดว่าการพัฒนาส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆก็คือว่าจะทำอย่างไร ให้สามารถที่จะร่วมยุคร่วมสมัยได้ เพราะฉะนั้นไอไอเดียของการเอาเรื่องของ Design Thinking เข้ามานะครับ ก็จะช่วยยกระดับ โดยเฉพาะวิสาหกิจที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของงานไม้ไผ่ อย่างที่เราทราบกันว่าไม้ไผ่เนี่ยทำอะไรได้ได้หลายอย่าง เล็กๆชิ้นนี้ซึ่งจริงๆแล้วเป็น ถือผมถือว่าเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่างานดีไซน์การพัฒนาพวกนี้มันสามารถที่จะต่อยอดแล้วก็ยกระดับได้ ทั้งๆที่ถ้าคลี่ออกมาแล้วก็จะเป็นเพียงแค่เส้นตอกอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเรามองถึงเรื่องของการนำเอา Design Thinking เข้ามาพัฒนาในกลุ่มวิสาหกิจที่เราอาจจะคัดสรรเข้ามานะครับ ร่วมมือกันทั้งภาคเอกชนนะครับ แล้วก็เรื่องของการทดลองงานตลาดได้ มันมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านสถาปัตย์แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของงานผลิตภัณฑ์ที่จะมาให้ความรู้กับทางวิสาหกิจ ซึ่งวิสาหกิจที่เราจะคัดเลือกนะครับ ก็จะอยู่ในพื้นที่เชียงใหม่ลำพูนลำปางนะครับ
เนี่ยมันสามารถทำมูลค่าได้มากนะครับแล้วก็เป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับในครั้งนี้เนี่ยเราเลยสรรมาสร้างสรรค์เพิ่มมูลค่าให้กับตัวผลิตภัณฑ์จากไผ่เนี่ยให้มีมูลค่าในลักษณะของเป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะครับสิ่งประโยชน์อย่างไรได้บ้างนะครับก็อันนี้ก็จะสามารถดำเนินการได้ตามนโยบายนะครับของระดับประเทศแล้วก็ของจังหวัดที่มอบหมายนะครับให้กับศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่หนึ่งได้ดำเนินการครับ
กันค่ะเชิญชวนนะคะให้กับพี่น้องผู้ประกอบการทุกท่านนะคะได้ร่วมกับโครงการด้วยค่ะโอกาสนี้เดี๋ยวขอเรียนเชิญเพิ่มเติมและความคิดสร้างสรรค์เชื่อมโยงกับทุนทางวัฒนธรรมนะคะและภูมิปัญญาท้องถิ่นรังสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่ที่มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะตอบสนองความต้องการของหลายๆภาคส่วนนะคะที่อาจจะมีความต้องการในเรื่องของผลิตภัณฑ์ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านค่ะบันทึกภาพร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรียนเชิญได้เลยค่ะท่านผู้จัดงานนะคะท่านโครงการนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ อย่างด้วยดีนั่นเองนะคะ และสำหรับใครที่สนใจค่ะเรียนแจ้งอีกครั้งหนึ่งว่าท่านสามารถที่จะสมัครได้นะคะสำหรับ
มหาลัยเชียงใหม่เนี่ยจริงมหาลัยเชียงใหม่มียุทธศาสตร์ที่เรียกว่าล้านนาสร้างสรรค์นะครับ Creative ล้านนา ซึ่งหนึ่งในเจ็ดธีมเนี่ยมันคือเราทำงานบนต้นทุนของภูมิปัญญาล้านนานะครับในทุกๆด้านเลยนะครับ ผมคิดว่าในหลาย ๆ ด้านเลยที่เราใช้หัตถกรรมไม้ไผ่นะครับสถาปัตยกรรมก็ใช่นะครับ ผมว่า wellness ก็ใช่นะครับ art and craft ก็ใช่ เพราะว่าไม้ไผ่เนี่ยมันเป็นพืชจะเรียกว่าเป็นพืช ฐานเศรษฐกิจที่อยู่กับรากเหง้าของคนล้านนามาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับผมเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นคุณค่า เพราะว่ามันไม่ได้รับการพัฒนาขึ้นมาในเชิงของดีไซน์นะครับผมนั้นมหาลัยเชียงใหม่เนี่ยในยุทธศาสตร์ล้านนาสร้างสรรค์เนี่ยก็ทำในหลายมิติ เช่นนะครับเราเอาทักษะการการสานการ ตอกนะครับการสร้างนะครับการใช้ไม้ไผ่ในทุกประเภทเลย แต่เราใช้ดีไซเนอร์จะเป็น สถาปนิกก็ดีจะเป็น industrial designer ก็ดีเนอร์ก็ดีเนี่ยเข้าไปจับนะครับเข้าไปจับเสร็จแล้วเราพัฒนาผลิตภัณฑ์ในหลายมิติมากนะครับ ตั้งแต่ เล็กๆจนถึงสถาปัตยกรรมใหญ่ๆนะครับก็ตอนนี้ให้ทุนไปเยอะแล้วครับเป็น seed money เพื่อไปค้นคว้าวิจัยนะครับว่าไม้ไผ่ทำอะไรได้ยกตัวอย่างเช่นอย่างที่เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างไปนะครับของวิจิตรศิลป์ก็ ทำเอาเครื่องเขินซึ่งเป็นไม้ไผ่แล้วเอาลักมาบวกนะครับแล้วก็ลดทอน detail ลงมากลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มมูลค่าคุณค่าขึ้นมาลดทอน detail ไม่ต้องเขียนลายมาก แล้วทำให้มัน modern ให้ร่วมสมัยขึ้น อันนี้ก็ขายได้ดีมากนะครับก็เป็น prototype product ชุดหนึ่งนะครับ งานสถาปัตยกรรมที่ใช้ไม้ไผ่ เช่นงานที่เรียกว่าบ้านฉุกเฉิน หรือว่าสถาปัตยกรรมฉุกเฉินนะครับ ไม้ไผ่สร้างได้ขนย้ายได้ง่าย แล้วก็ถ้าเราเกิด อุบัติภัยเราก็สามารถที่จะใช้ไม้ไผ่ในการสร้างแปลงได้ในเวลาอันรวดเร็วมากไม่ถึงไม่กี่ชั่วโมงก็เสร็จละนะครับเป็นบ้านพักชั่วคราวได้อย่างนี้ก็เป็นต้นนะครับ หรือแม้กระทั่งว่าถ้าทำยังไง เราจะเอาไปจัด ตอนนี้มีงานบูธงานแฟร์เยอะมากเลยนะครับ ซุ้มที่เกิดจากไม้ไผ่นะครับการเข้าไม้เข้าเดือยอย่างที่เรียกว่าใช้ภูมิปัญญาเดิม แต่ทำดีไซน์ให้มัน modern ขึ้นทำก็ทำอยู่นะครับหลายมิติมากๆที่เราใช้ไม้ไผ่กันอยู่นะครับก็ทำผ่าน หลายส่วนงานครับคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์คณะวิจิตรศิลป์นะครับแม้กระทั่ง ทาง อินโนเวชันของแคมป์นะครับบางทีเขาก็ค้นคว้ากลับไปหาภูมิปัญญาเดิมเขาเรียกว่า เค เอ็ม นะครับ Knowledge Management นะครับก็มีคนเอาภูมิปัญญาดั้งเดิมนั้นกลับมาคิดใหม่แล้วก็สร้างเป็นผลงานใหม่ๆในวิทยาลัยสื่อและศิลปะก็เอาเทคโนโลยีเข้าไปบวกครับผมเป็นไม้ไผ่แต่จอย มันอาจจะเป็นเหล็กมันอาจจะเป็นโครงสร้างสมัยใหม่ที่ก่อสร้างได้รวดเร็วทำเป็น prototype แล้วทำเป็น modular ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับมีหลายมิติมากครับก็ยุทธศาสตร์ล้านนาสร้างสรรค์ก็ส่งเสริมในเรื่องของการเพิ่มคุณค่ามูลค่าโดยใช้ต้นทุนภูมิปัญญาเดิมนี่แหละครับผม มีรายละเอียดก็ทางอุตสาหกรรมกับทางคณะสถาปัตย์น่าจะตอบได้
ในรายละเอียดครับ
กรรมเนี่ยก็ย้อนมาที่บทบาทภารกิจก่อนมีมีบทบาทภารกิจในเรื่องของการที่จะพัฒนาส่งเสริมนะศักยภาพของตัวผู้ประกอบการหรือวิสาหกิจไทยเนี่ยให้มีความสามารถในการประกอบการและแข่งขันได้โดยใช้ฐานหรือทุนของเชิงพื้นที่ครับให้มีศักยภาพนะครับเติมเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์นะครับโดยที่ พื้นที่ของเขตภาคเหนือเนี่ยเรามีพืชเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับหลายๆชนิดนะครับแต่ในครั้งนี้เนี่ยเราเราเห็นว่าไผ่เนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจที่ที่สำคัญนะครับสามารถเพาะปลูกได้ง่ายเติบโตได้เร็วแล้วการใช้คุณประโยชน์จากไผ่เนี่ยมันสามารถได้ตั้งแต่รากจนถึงใบอย่างที่ผมกล่าวนะครับในทุกส่วนของไผ่เนี่ยมันสามารถเอามาประยุกต์ใช้แล้วใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเข้าไปนะครับในครั้งนี้นะครับก็เรามองเห็นว่า ยังมีวิสัยครับยังการยังการพัฒนายังทำตัวผลิตภัณฑ์อยู่นะครับแต่ยังไม่มีการออกแบบหรือแนวความคิดสร้างสรรค์ที่ให้มันทันสมัย เข้ากับยุคสมัยในเด็กๆหรือคนรุ่นใหม่และการใช้งานในปัจจุบันนะครับแล้วก็ได้ร่วมกับทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยคณะสถาปัตย์นะครับที่ทางท่านรองอธิการได้กล่าวไว้เนี่ยก็จะเอา ความคิดทั้งสองอันนี้มาผนวกนะครับ คู่ด้วยกันนะครับสามารถจะให้ทางชุมชนเนี่ยมีรูปแบบนะครับตัวผลิตภัณฑ์จากไผ่เนี่ยหลากหลายรูปแบบแล้วเหมาะสมกับ ผู้บริผู้บริโภคนะครับหรือลูกค้าที่จะเอาไปใช้งานในด้านต่างๆนะครับก็หวังว่าในโครงการนี้ที่เราพัฒนาให้กับชุมชน ยี่สิบ วิสาหกิจเนี่ยจะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวสินค้าโดยมีเรื่องราวเรื่องเล่าจากวัฒนธรรมภูมิปัญญาของชุมชนและสามารถสร้าง คุณภาพและสร้างราคาให้กับตัวผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์นะครับของผลิตภัณฑ์ไม้ไผ่ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่เนี่ยแล้วก็ทำให้ชุมชนเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้น นะครับแล้วก็ทำให้เกิดการจ้างงานในชุมชนแล้วก็มีรายได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของชุมชนในพื้นที่สามจังหวัดนะครับ
ขอขอบคุณทางศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับที่ให้โอกาสทางคณะสถาปัตย์ร่วมพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์เพื่อที่เราจะ ถือว่าเป็นโอกาสในการเรียนรู้ร่วมกันครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้ประกอบการที่เป็นวิสาหกิจที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของไผ่ เราเองไปช่วยในเรื่องของดีไซน์แต่ว่าทางวิสาหกิจเองก็จะให้ความรู้ในเรื่องของภูมิปัญญาดั้งเดิมอยู่ด้วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ขึ้นมานะครับ ในกระบวนการก็จะมีเรื่องของงาน design thinking นะครับจะมีเรื่องของการทดลองการตลาดซึ่งเราเห็นว่าเพิ่มมากขึ้นและสามารถที่จะจำหน่ายในราคาที่สูงมากขึ้นนะครับเพราะว่าเรามองเห็นการเพิ่มมูลค่าเพื่อทำให้คนรู้จักของคุณค่าของไม้ไผ่มากขึ้นนะครับจริงๆก็จะต่อยอดส่งเสริมทาง วิสัยทัศน์ของทางมหาลัยด้วยที่พูดถึงเรื่องของ ล้านนาสร้างสรรค์นะครับเป็นภารกิจที่ที่ส่วนหนึ่งคณะสถาปัตย์เนี่ยก็ผลักดันตรงนี้ร่วมกันกับทางมหาวิทยาลัยนะครับก็หวังว่ากิจกรรมในการทำงานครั้งนี้ครับก็จะส่งผลให้เราสามารถที่จะต่อยอดวิสาหกิจทั้ง ยี่สิบ แห่งที่จะมาร่วมพัฒนางาน ร่วมกันนะครับ